สวัสดีครับ
เสียงใช่เลย
<laughs> สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2565 นะครับ มีรถมาส่งอะไรเนี่ย
นี่มาส่งมาเยี่ยมชม
<laughs> อันนี้มาจากไหนนะครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยนะครับผม
แต่ว่าไปส่งของ ที่ไหนมามั่งนะ เชียงรายเชียงใหม่
โอ้โห
ลำพูน
ขับคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ มาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
บ่าย
วันที่บ่าย วันนี้วันอังคารแล้วเนาะ
ๆเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้โห ขับรถแบบโหดมาก เชียงราย
กลับถึงบ้านก็พันสองเกือบ2,000
อือหือ ไปดูระบบไหม
ไป
พาไปดูเลยครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูกัน ตอนนี้เปิดแอร์อยู่5ตัวแล้วเนี่ย แอร์ 12,000 ดูห้อง modify ซะก่อน
แต่ว่าเป็นไอ้นี่ใช่ไหมพี่ไม่ได้เป็นอินเวอร์เตอร์อะไรใช่ไหม
แอร์อินเวอร์เตอร์หมดเลย
อ๋ออินเวอร์เตอร์หมด
ใช่ทำไมอินไม่ไหว
อ๋อที่บอกใช่ไหมที่ว่ามันจะกระชากอะไรนั่นใช่ไหม
เข้าไปดูได้เลยครับผม ใช่ครับผม ถ้าไม่ใช่แอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันกระชากแรง เพราะว่าอะไร พวกแอร์ peak speed อะเวลาที่มันทำงาน
อ๋อนี่ก็คือแบบเปิดให้พวกนี้เลย
ใช่ครับผม ความเย็นได้ที่ปุ๊บ มันก็ตัด แต่ถ้าไอ้พวกแอร์อินเวอร์เตอร์คือมันไม่กระชากไง มันกินเรื่อยๆ แต่กินน้อย
ครับ
นี่ขนาดเปิดแอร์5ตัวนะ เดี๋ยวไปดูกัน แอร์5 ตัว
เย็นเจี๊ยบ
เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลย 25 องศา <laughs> รักษาอุณหภูมิ ถ้าแบตพวกนี้นะ รักษาอุณหภูมิให้มันได้ 25 องศา บอกเลยมันอยู่ได้ยาวๆเลยนะ
อืม
มันชอบความเย็น อันนี้เปิดแอร์ตัวเนี้ย เปิดแอร์1ตัว ตัวเนี้ย
ครับ
กับตู้เย็น 4 ตู้ ก็วงจรปิด ก็พัดลมตัวนี้
ขนาดปลั๊กไฟยังบ้านๆเลย
แน่นอน อันนี้ของแท้ บอกแล้วว่าไม่ใช่ช่างทำที่ใช้งานได้ ตัวนี้เปิดแอร์อยู่ 1 2 3 4 4 ตัว แต่ว่ากินน้อยช่วงของตอนเช้า เพราะว่าแอร์มันอยู่ในห้องเล็กไง มันก็จะกินน้อย
ครับ
ผลิตไฟตอนนี้ก็
วันนี้แดดดี
2,000 2,800 วันนี้แดดดีแต่เช้าครับผม ก็คืออันนี้ได้อยู่ 700 กว่าวัตต์
อืม
อันนี้ 800 กว่า เมื่อกี้ไป 2,500 แล้วนะ
ครับ
2,500 3,000 3,700 อันนี้อีก 1,000 ก็เกือบ 4,000 แล้ว ช่วงเช้าเกือบ 4,000 วัตต์ อัดกระจุย 11 โมงเต็มแล้วดูแบตซะก่อน 74%
อืม
ถ้าเมียไม่ให้เข้าบ้านนี่แอบมานอนในห้องนี้ได้เลย
<laughs> ต้องยืนนอนแล้วมั้งพี่เนี่ย
<laughs> ต้องปิดประตูแล้วก็แอบไง นั่ง
อ๋อ
แอร์ที่เปิดอยู่ อันนี้หนึ่ง อันนี้1ตัว แล้วก็ ห้องนี้1ตัว เดี๋ยวดูของจริงดีกว่า
ตัว
อันนี้2แล้วนะ
ปิดป่ะพี่
อันนี้มันตัดความเย็นมันตัดไปละ อันนี้มันตัดไปแล้วนะเนี่ยห้องนี้เพราะว่ามันเล็กไง แล้วก็อันนี้3อ่ะ3 ตัวเสียงอื้อๆอยู่4ตัวตัวนี้
ครับ
หมาไม่กัดหรอก บ้านผมต้องเข้าป่านะชอบอยู่ในป่า อ่ะอันนี้ตัวที่5พี่ได้ยินเสียงไหม
อืม ครับ
5ตัวจริงๆมันเปิดได้อีกนะ
อ๋อมียังเหลืออยู่ใช่ไหมพี่
เหลือครับเหลือ นี่แหละมันคุ้มตรงนี้แหละ โดยที่เช้ามาก็เปิดแอร์ตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว
อ๋อ วันนี้แดดดีด้วยอะ
ใช่วันนี้แดดดีครับผม เพราะแอร์3บ้านนี่มันทั้งหมด8ตัวแต่ว่าไม่ได้เปิดพร้อมกันหรอกถ้าเปิดอย่างมากสุดก็ 5 ตัว
แล้วถ้าเปิดพร้อมกันนะพี่พอไหม
8ตัวพอไหมผมว่าพอถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์พอนะ
หรือว่าต้องประหยัด
พออยู่ เนี่ยแอร์อินเวอร์เตอร์มันก็จริงๆอ่ะลมมันออกนะแต่ว่าอันนี้มันตัดไปละ
อือฮึ เดี๋ยวพอนั่นมันก็ทำงาน
ใช่พอนั้น พออากาศมันเริ่ม อุณหภูมิไม่ได้ปุ๊บมันก็เริ่มทำงาน นะมันก็ยังทำงานอยู่ก็เย็น
พี่แล้ว คือแบบ เอาโง่ๆเลยนะแบบคือผมไม่มีความรู้ไอ้พวกอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
เอาโง่ๆเลย ครับ ครับ
อย่างสมมติถ้าแบบ step แรกอะไรเงี้ยผมควรเริ่มยังไงอะไรแบบเนี้ยพี่
ควรเริ่มยังไงก็อินเวอร์เตอร์
อันนี้
อินเวอร์เตอร์
อันนี้เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์
ใช่อินเวอร์เตอร์ อันนี้คือแบต
ครับ อันนี้รู้แบบ
แบตแล้วก็แผง
แผงไอ้ข้างบนใช่ไหมพี่อ่าฮะแล้วอันนี้อะไรอะพี่
ใช่ครับผม อันนี้ก็อินเวอร์เตอร์เหมือนกันแต่ผมใช้2ตัวไง
อ๋อ
อันนี้แบบหม้อแปลงเทอรอย
คือ
แบบหม้อแปลงเทอรอยพวกนี้จะชอบงานหนัก อย่างเช่นพวกเชื่อมพวกไฟเบอร์อะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าใช้ในบ้านตัวนี้คุ้มเพราะว่าอะไร
อ๋อถ้าคือถ้าเป็นในบ้านก็ประมาณนี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรสีฟ้าฟ้าเนี่ยพี่
ตัวนี้ MPPT 100 แอมป์ไง ใช่ครับผม อันนี้คือ
ก็เหมือนกัน
ใช่เป็น MPPT เขาเรียกว่าตัวชาร์จเจอร์
อืม
ที่ควบคุมการชาร์จไฟแผงลงมาที่แบต
อืม พี่อย่างสมมติว่าเนี่ยไอ้ที่ว่าแผงเนี่ย แผงปุ๊บอะพอเราลากลงมามันไปเข้าไหนพี่
โอเคเดี๋ยวอธิบายตามคลิปเลยนะ
คร่าวๆคือแบบผมก็ติดตามคลิปนะแต่แบบมันก็
โอเคนะครับอันนี้เรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่ากันฟ้าผ่า
อ่าฮะ
จริงๆ
ไอ้ที่ว่าต้องมีกล่องอ่า
ใช่ก่อนที่มาจากแผง
อ่าฮะ
พอเสร็จแล้วมาเข้าเบรกเกอร์ DC
อ่าฮะ
แล้วเห็นไหมมันจะจ้ำกันระหว่างบวกบวกแล้วก็ลบลบเห็นไหม
อ่าครับครับ
พอเสร็จอันนี้คือสายดินไปทิ่มที่ดิน
อ่าฮะ ครับ
นี่กันฟ้าพอเสร็จแล้ว วิ่งสายลงมาจากแผงนะครับ
ครับเข้าอินเวอร์เตอร์
มาเข้านี่ มันจะเขียนว่า PV ใช่ไหม
อ่าฮะ
PV ก็คือบวกลบ
ครับ
พอเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ อันนี้คือ
อันนี้ก็คือแบบเข้าละเข้าไปในระบบละ
ใช่อันนี้ลงแบต อันนี้ลงแบตก็คือบวกลบ
ทีนี้ก็จะจ่ายตัวนี้จากตัวนี้
ใช่
มาลงแบต
พอเสร็จแล้วอันนี้ output ก็คือออกไปใช้งาน
อ่าฮะถ้าในกรณีที่ไม่มีแบต
มีแบตนี่แหละตัวเนี้ยคือเอาต่อไปออกไปใช้งานไง
อ๋อ
มันก็เหมือน
อ๋ออ่าต่อพี่ไป
ดึง แปลงไฟ AC ออกไปใช้
อ่าครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็คือ Input ที่การไฟฟ้าเข้าแต่ของผมไม่ได้เอาเข้าไง
ครับ
พอเสร็จแล้ว
อ๋อพี่ไปปิด
จาก output นะครับ output ไล่ขึ้นไป
แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของผมที่เริ่มมันก็ต้องมีไอ้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมพี่อ่า
ฟืบ ถูกต้องครับผมพอมาเข้าตัวนี้ปุ๊บเห็นไหม เข้าบน ชิโน timer
อ่าฮะ
แล้วออกล่างไปใช้งานทำไมถึงเข้าชิโน timer ชิโน timer เป็นตัวป้องกันเครื่องเสียหายในกรณีโหลดเกินเพราะว่าอะไร เราควบคุมการใช้ไฟฟ้าไม่ได้คนในบ้านบางทีเราไม่อยู่
อ่าฮะ
แม่บ้านเล่นเตาอบ2ตู้เลยปื๊ด
อ๋อ
ถ้าไม่มีตัวนี้กันตัดไฟปุ๊บอินเวอร์เตอร์พังโหลดเกิน
อ๋อ
ตัวนี้จะตัด1นาทีในกรณีใช้ไฟเกินปุ๊บพอ1นาทีผ่านไปจะกลับมาจ่ายไฟเหมือนเดิม
อ๋อก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ครับอัตโนมัติ
ก็เหมือนแบบว่าให้หยุดพักสักครู่หนึ่งสัก1
ใช่ครับ
นาที
ครับมีคนสงสัยอันนี้นะครับไอ้ที่นี่มันคืออะไร เนี่ยดำๆเนี่ยนี่คือ CT นะครับ CT ของเจ้าตัวนี้ ที่บอกกระแสอะไร ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ 1,800 วัตต์เราจะรู้เลย
อ่าฮะ
ใช้ไฟไปแล้ว612หน่วย
อืม
นี่ AC บอกว่า8แอมป์กินอยู่ตอนนี้
อืม
ตัวนี้จะบอกค่าหมดเลย
โหก็ยังเหลือบึ้มเลย
เหลือครับเพราะว่าดูแบตผม 76%
เหลือเยอะ
แล้วผลิตมาได้ตอนนี้ขึ้นมาที่ 3,000 กว่าวัตต์แล้วนะ
ๆอ่าฮะ
3,000 ไปแล้ว เปิดแอร์ตอนนี้ก็คือ1 2 3 4 5ตัวเอา
ห้าตัว
5ตัว แล้วมาตัวนี้ ก็ผลิตมาได้แล้วขึ้นมาไป 1,500 แล้วนะนี่ 1,500 แล้ว นะ 1,500 วัตต์ไปแล้ว
ครับ
รวมกี่วัตต์แล้วเนี่ย 1,500 1,500 2,500 นี้สองอันนี้ 1,100 แต่ 2,500 แล้วนะ 3,000
พี่ เดี๋ยวนะ พี่ถอยถอยแป๊บนึงสมมุติว่าอันเนี้ยมันพอต่อเสร็จปุ๊บอ่ะอันเนี้ยผมเข้าใจปุ๊บมันมาลงแบต
โอเค ครับผม ครับ
แล้วไอ้อันนี้อ่ะพี่ไอ้นี้อันนี้คือมันยังไง
อันนี้ อันนี้ก็คือ อินเวอร์เตอร์มันมี2ตัวแต่ว่าใช้แบตชุดเดียวกัน
อืม
ก็คือเนี่ยสายแบตชุดเดียวกันเห็นไหมนี่เบเกอร์มานี่ลงนี่เห็นไหม
ครับ อ่าฮะ
ลงนี่แล้วก็ไปนี่
อ๋อ
ก็คืออินเวอร์
ก็คือเหมือนพวกเนี้ยเอาถ้าถามแบบบ้านๆก็คือแบบพวกเนี้ยก็คือแบบเหมือนช่วยกันชาร์จแล้วก็มาลงแบตถูกไหมพี่
ครับผม ถูกต้องครับผม
อ๋อ
ช่วยกันชาร์จ
ช่วยกันชาร์จอ่า
แล้วก็ช่วยกันใช้
อ่า
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแอร์5ตัวไม่ไหว
อันเดียวอ๋อไม่ได้อ๋อ
ไม่ไหวเพราะว่าตัวนี้มัน 5,500 วัตต์ใช่ไหมล่ะ
อ๋องั้นผมเข้าใจแล้วผมก็เอ๊ะทำไมพี่ต้องมีอย่างนี้อย่างนี้เยอะแยะอ๋อ
แต่ว่าไอ้ที่มี MPPT ช่วยกันชาร์จคืออะไรแผงวัตต์ไม่เท่ากัน
อือฮึ
มันจึงใช้แบบ
ไอ้แผงที่อยู่ข้างบนใช่ไหมพี่อ๋อ
ถูกต้องครับผมเมื่อแผงวัตต์ไม่เท่ากันเนี่ยเราจะต้องใช้ MPPT คนละตัวกัน
อ่าฮะ
ถ้าถามว่าแผงวัตต์ไม่เท่ากันเยอะเนี่ยเอามาใช้ร่วมกันได้ไหมใช้ได้แต่ว่าไอ้แผงที่วัตต์มากๆเนี่ยจะลดเหลือให้วัตต์น้อย
อืม
เท่ากับ เหมือนแท้งน้ำอ่ะ
ครับ
สูงก็ต่ำเราไม่สามารถเติมแท้งสูงให้เต็มได้
อืม
เติมได้แค่แท้งต่ำหลักการเป็นอย่างนั้น
อืม
นี่ระบบบ้าๆบวมๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว คร่าว
นี่มา 3,000 กว่า ตอนนี้ผลิตมาได้ทั้งหมด 6,000 กว่าวัตต์แล้วนะครับ ช่วงเวลากี่โมงเนี่ย 9 โมงกว่ามั้ง วันนี้แดดดีด้วย 6,000 กว่าวัตต์แล้วรวมทั้งหมดอ่ะ เนี่ย 3,000 กว่าไปแล้ว 800 900 อันนี้เกือบ 1,500 ดูนะดูนี้
ๆครับ
934 หน่วยอ่ะใช้ไฟไปอ่ะ แล้วรวมกับนี้ปลาไปเท่าไหร่แล้ว600 กว่าหน่วย ปลาก็ไป
ห้า 1,500
1,500 กว่าหน่วยแล้ว ถ้าตีเป็นค่าไฟ 1,500 คูณ 4เท่าไหร่อ่ะ
พัน
4,000 6,000 ไปแล้ว นี่แหละความคุ้มค่าของการติดโซล่าเซลล์ ถ้าติดเองนะ ติดเองผมว่างบไม่ถึงแสนหรอก ถ้าจะเล่นกับแอร์ตัวเดียวนะ
อืม
ติดตัวนี้หนึ่งตัว เอาแบตสัก 116 แอมป์
อืม
แผงสัก 5 แผง
แล้วมีตังค์เราก็ค่อยๆเพิ่มไป
เอาอยู่ ใช่ มันสามารถเพิ่มได้ ตัวนี้มันจะรับ VOC คือโวลต์ได้สูงก็คือ 450 โวลต์
อืม
อ่ะ ข้อจำกัดก็คือ MPPT ตัวนี้มัน 100 แอมป์
ครับ
แต่อันเนี้ยมัน 60 แอมป์
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยมาต่อแผงได้น้อยกว่าตัวนี้
อืม
อันเนี้ยต่อแบบ 540 วัตต์สูงสุดคือ 6 แผง
ครับ
แต่ตัวเนี้ย 540 วัตต์อ่ะ 10 แผง
แผงอ๋อ
คือ MPPT มัน 100 แอมป์ แล้วตัวเนี้ยมันจะบายพาสแบบ
อ่า
100% ก็คือแม้แต่ไม่มีแบต ถ้ามีแผงเยอะบายพาสใช้งานเลยโดยที่ไม่มีแบตก็ได้
อ๋อ
ใช้เรียกว่าแดดเพียวๆ
ครับ
กินเหล้าไม่ผสมโซดา
ก็คือไม่ต้องใช้แบต
ใช่ครับผมแต่อันนี้จะต้องใช้แบต อันนี้คือย้ำต้องใช้แบตเลยนะ
อือฮึ
ไม่ใช้แบตเปิดไม่ได้ ก็คือมัน ชาร์จลงแบตแล้วตัวนี้ก็บายพาสได้แต่ว่าไม่ 100%
ครับ
ก็ต้องดึงจากแบต แล้วแบตพวกนี้ดึง DOD ก็คืออย่างที่ผมเคยพูดว่าอย่าดึงให้มันลึกระบบ 48 ก็ตัด 48 พอ แต่นี้มันก็อยู่ที่ 30K ไง ก็คือ 30 กิโลวัตต์
แบตแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
NMC ครับ
NMC
แบตรุ่นใหม่กว่านี้ที่ออกมาราคาถูกกว่านี้นะ แต่ตัวนี้มันดีตรงที่ดีไซน์กรอบสแตนเลส
เนียมนะ
เป็นมีเนียมสแตนเลสครับ
อ๋อแต่เนี่ย
สแตนเลส 12 ลูกอะ ค่าแบต 170,000 อะ
อือหือ
แต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มเพราะว่าไฟ3บ้านอะ ไม่งั้นค่าไฟอื้อซ่า
อันนี้ก็คือแบบใช้
โซล่าเซลล์ล้วนๆ
พลังงานล้วนๆเลย100%
ครับผมใช่ 100% เลย ไม่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเพราะว่าเห็นไหม เบเกอร์ไม่มีการไฟฟ้าเข้า
อ่า ครับ
โดดๆเอาออกมาเลยแม้แต่ขนาดข้างบนบ้านก็เอาลง
อย่างถ้าแบบว่ามันอย่างคือถ้าแบบมันไม่ได้ชุดมันไม่ได้เยอะแบบเนี้ยมัน ไอ้พวกเนี้ยมันจะร้อนไหมพี่ อย่างสมมุติว่าอาบแอร์ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบตด้วยอะไรเงี้ย
มันก็ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนมันจะเป็นต้องเอาไว้ห้องแอร์ก็ได้ แต่ของผมจริงๆอ่ะไอ้ที่มาติดแอร์เพราะว่า
มันเหลือ
มันเหลือ
<laughs>
เสียดายไหมไงเสียดายแดด ถ้าคนเล่นโซล่าเซลล์มันเสียดายแดดไงเห็นแดดไม่ได้
เพราะว่าคือมันเหลือแล้วไงก็เลยไม่รู้จะทำอะไร
ใช่ครับ ครับ
แจ่ม
แอร์5ตัวยังชิวๆไฟก็ เนี่ย มันก็มีการขึ้นขึ้นลงลงของแดดตามค่าของแดดแต่ไม่ต้องไปห่วงมันอ่ะวันนี้แดดยังไงมันก็ดีแต่ช่วงบ่ายๆนู่นแหละ
อ่า
แต่ก่อนจะบ่ายผมก็เต็มแล้วแบตผมอ่ะ
ครับ
ไฟดับนี่ไม่ต้องกลัว
สมมุติพอว่าพอมันเต็มแล้วมันทำงานไงต่อพี่
อ่ะมันทำงานยังไงมันก็หยุดการชาร์จแล้วก็เอาจ่ายโดยตรงจ่ายจากแผงไปจ่ายที่
อ๋อก็คือสมมุติว่าตรงเนี้ยเต็ม100แล้วตอนนี้มัน75
ครับผม ครับ
ทีนี้ก็ไม่ต้องมาเก็บแล้วก็คือใช้จ่ายในบ้านเลยอ๋อ
ใช่ถูกต้องครับมันก็ยิงจากแผงแปลงเป็นไฟบ้านทันที
อ๋อ
ข้อดีของการใช้ตัวนี้
อือฮึ
คือแบตไม่ทำงานหนัก เพราะว่าเต็มแล้วมันไม่ต้องยุ่งกับมัน
อ่าไม่ต้องเข้ามาชาร์จอีกแล้วตัดเลยอ๋อ
ลักษณะมันก็เหมือนอะไรเหมือนรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเวลาขี่ก็ขี่อย่างเดียวแต่เวลาชาร์จก็ชาร์จอย่างเดียว
อืม
แบตของเขาก็จะอยู่ได้ยาวกว่าแต่ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์คือใช้ชาร์จ ใช้ด้วยชาร์จด้วยใช้ด้วยชาร์จด้วยไปเรื่อยๆไงแต่ถ้าเป็นระบบพวกนี้มันจะยืดอายุการทำงานของแบตเพราะอะไรมันบายพาส100%
ครับ
เนี่ยแดดหาย
แล้วถ้าวันไหน ไม่มีแดด
ไม่มีแดดเลยสาม
อะแล้วแบตผมไม่ได้เยอะแบบนี้แต่ อาจจะสักเข้าไปได้แค่สักประมาณ50อะไรแบบเนี้ย
50ครับผม
มัน
ตอนนี้มันก็อยู่ที่การตั้งค่าของเครื่องว่าเราจะตั้งต่ำตัดไว้ที่เท่าไหร่หรือจะเอาการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องได้
อ๋อ
ก็คือเอามาช่วยกันก็ได้
แต่เริ่มต้นก็อาจจะต้องจอยไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม คือลงถ้าเราไม่มีงบอะ ลงทุนน้อยๆก่อนยังไม่จำเป็นต้องแบบเยอะมากมายมหาศาลขนาดนั้น
ครับ อ่าฮะ
ไอ้ของผมมันบ้า มันทำไปเรื่อยๆไง
ไม่ก็ถ้ามันคุ้มมันก็น่าลงทุน
อ่ะอันนี้ในกรณีแดดหายนะหนึ่งตอนนี้ผลิตมาได้แค่1,300กว่าวัตต์แต่จ่ายอยู่1,800กว่าวัตต์ก็คือดึงแบตไปช่วย
เข้าใจแล้ว อืม อ่าฮะ
อ่า
อ๋อก็คือดึงกันไปดึงกันมา
เนี่ย ใช่ครับผม
แต่ถ้าเราไม่มีแบตเขาก็จะดึงไฟเข้ามา
ใช่ครับผมในกรณีที่ต่อไฟฟ้า
อือฮึ
มันก็จะดึงไฟฟ้าเข้ามา
เพราะว่ากระแสไฟโซล่าร์เซลล์มันไม่ทันมันไม่พอใช้กับอันนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ถูกต้องครับ ไม่พอกับการจ่าย
อ่าครับ
ผลิตไม่พอการจ่าย จริงๆแดดประเทศไทยโคตรดีเลย แดดแรงร้อนโคตร นะสงสัยถามได้เลยนะ
เดี๋ยวผมยังนึกไม่ออก
ยังนึกไม่ออก
ถามไปหมดแล้ว
อันนี้มาจากกทมนะครับผม วันนั้นเขามาจากอะไรมาจากนครศรีธรรมราชยังมานะ
อ๋อเห็นอยู่พี่ไลฟ์
<laughs> นี่ขนาดเปิดประตูแล้วเปิดแอร์ทิ้งนะครับผมเนี่ย
อืม เหลือเหลือจัด
ความที่มันเหลือไง นี่ก็เรียกว่าเปิดประตูเผื่อความเย็นข้างบ้าน จริงๆถ้าเราทำเองมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายหรอก
แค่รู้ระบบมันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรามีความเข้าใจมันใช่ครับผมแต่ว่าเรื่องไฟฟ้ามันจะต้องมีความปลอดภัยเพราะอะไรอย่างเช่นคนไปต่อไม่เข้าหางปลาใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเข้าหางปลา
อ๋อถ้าย้ำเข้าไปเลยเคยเห็นคลิปอยู่
ใช่เพราะว่าสายฝอยอ่ะเขาเรียกว่าสาย PV ที่เราทำระบบโซลาร์เซลล์มันจะเป็นฝอยไง
ครับ ครับ
ถ้าฝอยเนี่ย เราแหย่เข้าไปเนี่ยถ้ามันเกิดความเย็นมันจะหดตัว มันก็กลายเป็นว่าเบรกเกอร์หลวม พอเบรกเกอร์หลวมมันเกิดการ arc ไงไอ้ที่ไฟไหม้กันนั่นแหละ
อืม
ไฟฟ้ามันจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเลย แดดโดนเมฆบังมาแล้ว ยุ่งก็มาไม้หายมาไม้หาย
มันก็จะขึ้นขึ้นลงลง
แดด ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่แหละสาเหตุที่ทำไมเขา
ข้อดีมันเออ
จะต้องมี MPPT เพราะ MPPT จะทำให้ระบบเราได้เสถียรขึ้นเพราะอะไรควบคุมการชาร์จไม่ให้แบตเกิน ใช้แบตพวกนี้ต้องคำนึงถึงตัวชาร์จให้ดีตัวชาร์จต้องดี ถ้าตัวชาร์จไม่ดีคือคุมไม่อยู่โวลต์ไหลแบตระเบิด
ก็คือถ้าหลักๆก็จะมีเขียวฟ้าแบบถูกไหมพี่
ใช่ครับผมหลักๆเลย อันนี้ถ้าใส่สัก10แผงไม่ต้องใช้แบตเยอะเน้นกลางวันปุ๊บเนี่ยเอาแบตสัก60แอมป์48โวลต์ยังได้เลย
พี่แล้วที่เห็นที่ว่ามันเป็นแปลงจาก ไฟอันนี้มาเป็นอันนี้ก็คือตัวสีฟ้านี่เหรอพี่อ๋อ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อนะถ้าผมเห็นแต่อันนั้นไง เคยเห็นแต่แบบอย่างนั้น
ครับ
ที่มันเขาเรียกอะไรนะ power อะไรนั่นน่ะที่มันแปลงจากไฟอันนี้เป็นไฟบ้านอ่ะใช่ไหมพี่
เอาก็เรียกอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์แต่
อ๋อก็คืออันนี้
คือตัวนี้ ไอตัวนี้มันตัวชาร์จ DC อย่างเดียวชาร์จลงแบตไงเป็นพลังงานเก็บไว้ในแบตแล้วไอตัวเนี้ยดึงจากแบตมาเป็นไฟบ้าน เขาเรียกว่าแปลง
อ๋อก็คือมันเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวนี้
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะที่ผมเคยเห็นมันมีตัวนี้ด้วยแล้วก็มีไอตัวที่แปลงอ่ะอันนั้นอีก
ครับ
อ๋อก็คืออันนี้เบ็ดเสร็จเลย
ใช่ครับผมแดดเริ่มมาละ เดี๋ยวมันก็มาให้หาย
อืม มันก็เริ่มขึ้น
ไม่คุ้มเลยไง เปิดแอร์5ตัวทิ้งอ่ะ แล้วบอกไม่คุ้มไม่ต้องติด
แยมพี่
อันนี้ให้ดูของจริงนะครับเปิดแอร์5ตัวนะครับว่าโหดไหม ถ้าแอร์5ตัวถ้าใช้ไฟบ้านก็เตรียมเถอะค่าไฟอ่ะ อ่วมอรไทย
โอ้โหที่บ้านผมแค่สองตัวก็เอาเรื่องละ
ค่าไฟเท่าไหร่ที่บ้าน2ตัว
3-4 พันบางเดือน 5,000ถ้าเปิดตัวล่างด้วยตัวที่สาม
น่า ยิ่งแบตรุ่นใหม่ๆที่ออกมามีอายุการใช้งานเทียบว่าเกือบ10 ปีเลยนะ แบตรุ่นใหม่ เกือบ10 ปีเลย แต่ถ้าเน้นถ้าเราอยู่บ้านกลางวันก็ทำแบบ on grid ก็ได้แต่ on grid มันจะไปเกี่ยวข้องการไฟฟ้าเราจะต้องไปแจ้งก็ซึ่งมันก็วุ่นวายนั่นแหละ แต่ถ้าระบบ off grid ก็คือมันดีตรงที่ เปรียบเทียบ on grid on grid สมมติกลางวันเราไม่อยู่บ้านปุ๊บ
ชาร์จชาร์จแบต
ไฟเราไม่ได้ใช้มันก็แผงก็ทิ้งฟรีๆเหมือนตากแดดเปล่าๆแต่ถ้า off grid เราไม่อยู่บ้านมันก็ยังชาร์จลงแบตไว้ให้เราไว้กลางคืนต่อใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่เพียงว่าคนจะไปเน้นบอกเฮ้ยแบตมันแพงการลงทุนมันสูงแน่นอนครับการลงทุนมันสูงแต่ ระบบเสถียรอ่ะมันเสถียรตรงไหนบ้านผมมาแอร์พัง2ตัวเพราะว่าอะไร ไฟเดี๋ยวมันตกเดี๋ยววืบเดี๋ยววืบเมื่อก่อนหม้อแปลงมันเล็กไง แอร์ผมพังไป2ตัวพอมาใช้พวกนี้ปุ๊บเสถียรหมดเลย เพราะอะไรระบบโซลาร์เซลล์มันป้องกันไฟตกด้วย พอไฟตกใช่ไหมตกปุ๊บมันก็ดึงแบตขึ้นมาช่วยไง ในกรณีที่เอาไฟฟ้าเข้าร่วม อันนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับคลิปเริ่มจะยาวไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทรนะครับ 0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็นเอเล็กนะครับ non2659 non2659 วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ